สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกัน กับภาพบรรยากาศงานวิจิตรเจ้าพระยา 2025 งานจัดเต็มทั้งการแสดงแสง สี เสียง สุดยิ่งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนบรรยากาศริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาให้สว่างไสวและเปี่ยมมนต์เสน่ห์สุดล้ำสมัย สะท้อนอัตลักษณ์ผสมผสานเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน โดยงานจัดขึ้นในวันที่ 9 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 23 ธันวาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกา รวมระยะเวลา 45 คืน โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันเลย มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่า ว้าว สวยงามแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยดีมาก ใครเห็นก็รู้ว่านี่คือสัญลักษณ์ของประเทศไทย ทีมโดรนพัฒนาขั้นสุด สุดยอดมาก ขอชื่นชมจากใจจริง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าจีนคือประเทศแรกของโลกที่คิดค้นพลุและดอกไม้ไฟตั้งแต่ยุคราชวงศ์ซ่งกว่าพันปีก่อน พลุเป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองและความยิ่งใหญ่ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเป็นการแสดงโดรนที่สวยงามมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่างดงามวิจิตรศิลป์รักประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสวยงามตระการตามาก สมกับเป็นการเทิดพระเกียรติพระอิสริยศของพระองค์ น้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสวยงามมาก ชื่นชมคนออกแบบและแสดง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันกำลังวางแผนเดินทางไปประเทศไทยเพื่อชมเทศกาลนี้ นี่แค่เห็นภาพบรรยากาศในวิดีโอยังรู้สึกทึ่งได้มากขนาดนี้ ถ้าเห็นจริงด้วยตาคงจะงดงามตาไม่กระพริบแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันสนใจอยากไปชมและจะขึ้นเรือนี้ได้อย่างไรราคาเท่าไหร่ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสวยงาม ฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสวยงดงามแห่งสยามเมืองยิ้ม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าการแสดงโดรนและพลุดอกไม้ไฟสุดอลังการมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสวยงามตระการตาคนไทยเก่งมากๆ และความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้กล่าวว่า สุดยอดการแสดงดอกไม้ไฟระดับ 4K และนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่ได้เห็นภาพบรรยากาศงานวิจิตรเจ้าพระยา ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันถึงความงดงามของการจัดแสดงโดรน ทั้งแสง สี เสียง บรรยากาศโดยรอบสุดยิ่งใหญ่แห่งปีอลังการสุดๆ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอ EP หน้า สวัสดีค่ะ